จ๋า นะ เมื่อหนึ่งมันชนกัน เนาะหนึ่งมันชนกัน นะครับหนึ่งมันชนกัน เราตัดหนึ่งทิ้งไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน เราเบรกไว้ก่อนสำหรับหนึ่ง มองข้ามช็อตนั้นไป เลขวินน้อยเห็นไหมฮะพอมันเป็นเลขหนึ่งเลขวินน้อยเมื่อเลขวินน้อยครับ เราจับวินของรางวัล ชุดสูตร2ต่อ
อืม
จับวินของสูตร2เนี่ยฮะ นี่ก็น้อยอีก นะไม่เป็นไร เนี่ยวันงวดเนี้ยดีน้อยๆชอบ น้อยๆชอบ04จับกันเบิ้ลไว้ด้วยฮะ44คู่บนอย่าลืมจับเบิ้ลอีก11มา เลขนะครับผมประกบครับ26ครับ อายุเฮียพร้อมอายุนะฮะ36ครับ35ครับ และ
เรื่อง เข้าไป รับไปเสนอเพียง
ไม่เอาไม่ชอบเลย ไม่เอาไม่ชอบเลขนี้ ไม่ชอบครับ ไม่ชอบครับ ไม่เอาไม่ชอบ เอารางวัลที่หนึ่งดีกว่า ไม่ชอบตัวนี้ ไม่ชอบ เอาของรางวัลที่หนึ่งดีกว่า
ไปเบิ่งต้องไปเฮ็ดให้คือคนที่ทำให้
รางวัลที่หนึ่งของเราได้นะครับผมตามสูตรถูกไหมฮะมันเป็นนะครับผมลงท้ายด้วยหนึ่งเนาะตัวนี้มันมีเศษเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นครับหรือเมื่อมันเป็นหนึ่งการมาดูตัวนี้ดีกว่าง่ายดีใหญ่ดี มันเป็นหนึ่งเหมือนกันครับผมเราจับขยับครับผมคู่หนึ่งมาเท่ากับว่า4ตัวครับผมมันจะต้องเป็น เนี่ยฮะ5071เนาะ5071นะครับ เพราะเราตัด1ออกไปตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นครับตัววินอีกตัวหนึ่งจะต้องเป็น10ครับที่รักครับ จะต้องเป็น10
เดือน
โอ้ย ปากกานี้มัน ไม่สามารถเขียนบนลิควิดได้ ตื้อ
แล้ว แค่นี้แหละฉันเลยอัพคลิป
แก้ปัญหาโดยใช้ปากกาธรรมดา เฮ้เก่งว่ะ เก่งว่ะ นะฮะทุกปัญหาของเฮียคือทางออก นะ นะครับ นะครับนะครับ ส่วนบ้านเลขที่นะครับคนที่ถามหาบ้านเลขที่ของเฮียนะครับผมนะฮะงวดที่แล้วแตก3ตัวหน้าไป นะครับก็เป็นตัวเน้นที่เฮียบอกนั่นแหละก็คือนั่นแหละครับตัวนั้นแหละครับบ้านเลขที่ของเฮียอ่ะใคร ที่ถามหาบ้านเลขที่ของเฮียอ่ะดูในชุดนี้ครับ ดูในชุดเลข3ตัวแล้วกันเนาะนะฮะ ดูในเลข3ตัว ก็เผื่อบางคนไม่ชอบ บ้านเลขที่ครับ นะจ๊ะ เลขที่บ้านนะครับ637ครับ เลขที่บ้านที่ตจวฮะตจว นะฮะส่วนอันนี้ฮะ647กทมครับ เลขที่บ้านของเฮียที่กทมเลขที่บ้านที่ตจว คนที่ถามหาบ้านเลขที่นะฮะ บ้านเลขที่ อายุนะครับ อายุเฮีย อายุครับ เฮียเล่นทุกงวดทุกคนรู้ว่าเฮียเล่นทุกงวด ไม่มีงวดไหนที่ไม่เล่นไม่มีฮะเล่นทุกงวด ออกตลอดครับ ถูกต้องไหมฮะบ้านเลขที่บ้านออกตลอด นะ ตามนี้ เลขที่บ้านเลขทะเบียนรถเลขอะไรเงี้ยเฮียจะตัวเลขคล้ายๆกันนะครับใครที่จะตามเลขพวกอายุ อันนี้เลขทะเบียนบ้าน อันนี้ก็ได้เองโดยที่เราไม่ได้จองนี่ก็ไปขอบ้านเลขที่ก็ได้เองโดยที่ไม่จองเลขมันค่อนข้างแมทกันนะฮะอันนี้ทะเบียนรถก็นะค่อนข้างเหมือนกันแต่นี่เราจองนะครับอันนี้เราจองแต่เนี้ยโชคดีที่เราไม่จองแล้วเลขมันมาค่อนข้างแมทกันนะครับผมเลขค่อนข้างแมทนะฮะ ถือว่าโอเค happy ชอบนะครับ ตัวนี้ตกกำลัง7บ้านเลขที่นี้ตกกำลัง7ก็ยังเป็นเลขที่ยังอยู่ในเรื่องของวาสนาการเงินโชคลาภโอเคอยู่นะครับ ตัวนี้ เฮียชอบ แต่เลขนะครับที่ให้เงินมากที่สุดก็คือบ้านเลขที่หลังนี้นะครับผมบ้านเลขที่หลังนี้เป็นเลขที่ให้เงินเยอะสุดเพราะว่าตกกำลัง8เลขของการเงินโชคลาภนะครับผมพลังอำนาจอะไรต่างๆก็คือเลขนี้เลยนะครับผมเลข8นะตอนนี้คือเลขที่ให้เงินเฮียเยอะที่สุด647นะฮะเพราะว่ารวมแล้วตกเลข8ได้เงินเยอะสุดเลขนี้เขียนก็พอไปละถูกไหม ส่วน ตัวนี้ชอบตัวนี้ตัวนี้เป็น4 4 4 4 4 4นะฮะจัด4ลงมาฮะ ตัวนี้ครับผมเราตัด3ครับผมเป็น3แต้มนะจ๊ะเราตัดเอา3มา เพราะถ้าเราดึง1มานะครับเราต้องเอา1นะครับมาลบกับ4นะจ๊ะเหลือ3แต้มถ้าเรายืม1เข้ามานะจ๊ะ ตามนี้ รางวัลที่1ครับผมเลขนี้ วิ่งรูดฟัน1ครับงวดนี้ มันต้อง2ตัว รอบนี้มีสูตรให้แต่เบิ้ลวะ รอบนี้สูตรให้แต่เบิ้ล รอบนี้สูตรให้แต่เบิ้ลนะ1144เนี่ยครับผมจริงๆตัวนี้เป็นเลขเดียวกันด้วยนะ เนี่ยฮะมันตีเป็นเลข1ตีเป็นเลข7ได้หมดเลยนะครับมันเป็นเลขเบิ้ลหมดเลยนะเนี่ย เพราะยังไงต้องมาเลขคี่ สูตรไม่ให้เลขคู่ครับเพราะฉะนั้นต้องปัดเศษลงครับ1กับ3ครับทุกคน ฟัน1เน้นตัวเดียววิ่งรูดล้านเปอร์เซ็นต์ต้อง1แน่ๆ1แน่ๆครับผมล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมงวดนี้1แน่ๆครับ วิ่ง1นะครับผมรูด1ครับผมเฮียฟัน1ครับผมล้านเปอร์เซ็นต์แน่ๆนะครับเน้นที่1เลยครับทุกคน ใครที่จะเล่นตัวเดียวครับผม1แน่ๆครับผมฟัน1แน่ๆครับผม ชอบ1เลยฮะล้านเปอร์เซ็นต์แน่ๆครับ นะ1ล้านเปอร์เซ็นต์แน่ๆครับผมวิ่งรูดนะครับผมงวดนี้1แน่ๆครับ นะครับ7งวดนี้เฮียพีชุดเต็มครับ นะฮะชุดเต็มนะครับผม เขียนไว้ก่อน เข้าใจตรงกันว่านี่คือชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มชุดเต็ม ชุดเต็มครับผมพรุ่งนี้จะทำชุดคัดให้ ตามมาหลายงวดแล้ว